คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะคะในการแชร์ IG Story นะคะให้ไปแสดงบน Story ของ Facebook Page ของเราด้วยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ ให้ทุกคนมาที่หน้า IG ของเรานะคะ จากนั้นนะคะให้กดไปที่เมนูมุมบนขวาค่ะ แล้วก็ให้เลือกการตั้งค่าค่ะ จากนั้นนะคะให้มาเลือกบัญชีค่ะ แล้วก็ให้มากดเลือกนะคะที่คำว่าการแชร์ไปยังแอปอื่นค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะจะเป็นการโชว์นะคะว่าตัว IG ของเราเนี่ยมีการเชื่อมอยู่กับตัวแอปไหนบ้างนะคะ โดยให้เรานะคะเลือกไปที่แอป Facebook ของเราค่ะ จากนั้นนะคะพอเข้ามาถึงหน้านี้นะคะ ให้เราดูไปที่คอลัมน์แชร์อัตโนมัตินะคะ ให้เรากดเปิดนะคะ การแชร์สตอรี่บน Instagram ของคุณนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าในกรณีนะคะ ถ้าเราอยากจะแชร์โพสต์บน Instagram ของเราเนี่ยไปที่ตัวหน้าเพจหรือว่าหน้า Facebook ของเราด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะกดเปิดได้เช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากลับมาที่หน้า IG ของเรานะคะ ลองสร้างสตอรี่เลยค่ะ มาในส่วนนี้นะคะ ให้เรากดคำว่าแชร์นะคะ ในส่วนของคอลัมน์ที่เขียนว่าสตอรี่ของคุณและสตอรี่ Facebook ค่ะ แล้วก็กดเสร็จได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราลองนะคะเข้าไปดูในตัวของ Facebook ของเรานะคะ เท่านี้ก็จะเห็นนะคะว่าตัว IG Story ของเรานะคะทำการเชื่อมเข้ามาอยู่ใน Story ของ Facebook Page เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ